นี่จ้ะ ถ่ายแล้วนะวิธีไอ้เนี่ยเอาต้นไม้ออกจากกระถางอะจ้ะ ไม้ใหญ่อะเวลาเราเนี่ยเวลาเรารื้อกระถางจะเอาต้นไม้ออกน่ะ เคี่ยวออกตะแคงตะกร้าอย่างเงี้ยตะแคงไอ้ กระถางอย่างเงี้ยแล้วก็ฉีดจ้ะ ถ้าเราถอนออกอะมันจะถอนยากจ้ะเราต้องทำอย่างเงี้ย เอาน้ำฉีดรอบๆโคนจ้ะ กดเอานั่นก่อนก็ได้ แล้วกระถางแน่นๆเนี่ยเราฉีดเอาอย่างเงี้ยจ้ะเดี๋ยวอย่าเอาเอาเสียมขุดนะจ๊ะถ้าเอาเสียมขุดแล้วรากจะขาดจ้ะ เนี่ยวิธีที่ว่าเขาห่อต้มอ่ะ ห่อต้มที่ว่าส่งต้นไม้ล้างรากห่อต้มน่ะแล้วถ้าเราได้ต้นไม้ไปแล้วเวลาเราจะปลูกเนี่ยจ้ะ วิธีการปลูกนะจ๊ะพอเพื่อนๆได้ต้นไม้ไปแล้วน่ะวิธีการปลูกเนี่ย รากสะอาดอย่างนี้นะเราแผ่เลยจ้ะ แผ่รากอย่างนี้นะจ๊ะ เนี่ยรากต้องเวลาปลูกรากต้องแผ่นะจ๊ะอย่าให้รากม้วนนะ เวลาปลูกนะแล้วก็เอาเอาดินแต่ต้องเป็นดินแห้งๆนะแล้วเราก็โถมโถมเรื่อยเรื่อยเรื่อยพอพอเต็มแล้วเราก็ดึงดึงอย่างเงี้ย เข้าใจไหมจ๊ะตอนแรกเราปลูกรากต่ำๆอย่างเงี้ยรากแผ่ๆแผ่ๆเงี้ยจ้ะแต่เวลาเราเราได้ดินใส่ดินไปเยอะๆแล้วเราจะดึงขึ้นอย่างเงี้ย ดึงต้นขึ้นนิดหน่อยจ้ะ เข้าใจนะ วิธีปลูกต้นไม้เนี่ย พอเราได้ไปแล้วเงี้ยเราปลูกต้นปุ๊บแล้วเราก็หาหลักมาปักแล้วก็ยึดเหนี่ยวเลยจ้ะเนี่ย สำหรับเพื่อนๆที่ซื้อไม้ไปเนี่ย ซื้อบอนสีไปแล้วเนี่ย พอปลูกพอปลูกพอดินเต็มปุ๊บเนี่ย เราจะดึงขึ้นมาอย่างเงี้ยปุ๊บรากมันจะ ชอนลงไปข้างล่างจ้ะ แค่นี้แต่จ้ะ ออกยัง
ยัง